เรื่องผู้ชายนี่อยากตายอยากตาย แต่อยากจะชวนนะ เผื่อเราเนี่ยจะได้กินสักคนสองคน
ก็ดีนะ ดีนะ ฉันอยากไป เดี๋ยว
ไป เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ฝ่าบาทเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ทำไมอะ
ไม่เห็นไง ช่างกิจกับลุงพลเขาคุยกันอยู่
พลพ่อมึงสิ
เออ ไปช่างกิจกับลุงพลที่ไหน
ใช่เหรอ
สวยป่านนี้
อันนี้ช่างกิจกับน้องพร
โอ้ นี่อะไรพรเนี่ย
ไม่ใช่
มันไปต่อจังหวะอะไรเมื่อกี้
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ถวายบังคมพระเจ้าฝ่าบาท
เฮ้ย พรนั่งดีๆ เดี๋ยวลิ้นออก มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยไอ้เปียก
ลิ้นรองเท้า
เปียกพ่อมึงสิ กูชื่อแองจี้
แหม อย่ามาเปลี่ยนชื่อ มึงชื่อเปียก
กูชื่อแองจี้
อ่ะ แองจี้กับแองจี้
เออ
รูปร่างมึงสวยดีนะเนี่ย เป็นมิสแกรนด์ได้นะ
เฮ้ย กูก็อยากเป็นนะ
มิสแกรนด์สมุทรปราการ มิสแกรนด์แนะนำตัว
ให้กูแนะนำตัวเองได้ค่ะ
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันแองจี้ มิสแกรนด์สมุทรปราการ
มึงจ้างมากรี๊ดปะเนี่ย
อะไรนะ
จ้างกรี๊ดเปล่า
บ้าเหรอ เขาก็รักกู
อีกรอบ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์สมุทรปราการ
มิสแกรนด์สมุทรปราการ
สนั่นหวั่นไหว
สุดยอด
เอาไปเด้อ เออ อันนี้มิสแกรนด์ครับ
ขา
ตอบคำถามผมได้ไหม
เออ ดิฉันจะตอบคำถามได้หมดละค่ะ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม ใครร้อง
ศรรามอเนกลาภร้อง
กูร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม
มึงร้อง
ศรรามอเนกลาภร้อง เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม
มึงร้องและศรรามร้อง
กูจะถามว่าใครแต่ง
ทำไมวันนี้หลับไม่ดีเหรอ
นี่มึงเล่นเอาฮาหรือเล่นเอาตายเนี่ยไอ้เวร
ก็มึงบอกขอหนัก
ๆ มา
เฮ้ย เอาตับใหม่เลย ตับใหม่
เออ
ตับใหม่ ได้คำผวนไหมมิสแกรนด์
พอได้ค่ะ
คำผวนนะนะ
เออ
ชีบุรน
ชลบุรี
สมานประกุด
สมุทรปราการ
แพร่ ทำไมไม่พูด ได้จริงปะเนี่ย
กูได้
เออ สุพีบุรัน
สุพรรณบุรี
คนเมืองแพร่แย่กับคนเมืองเพชร
คนเมืองเพชร
ตอบดิ ได้จริงปะเนี่ย
ไม่ได้
ได้จริง
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์เป็นฮู้
กูเป็นเหี้ย เอาใครรางวัลหนึ่ง
ใครครับ
น้องเบลเหรอ น้องเบล
ครับ
เออ นี่ได้ไม่ทุกคำนี่หว่าแองจี้เนี่ย
เออ
แล้วคุย
ไอ้นั่นลืมอ่ะ
ศรรามครับหัวหน้า รับรางวัลไหมครับ
รับรางวัลก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ได้ครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับ